วันนี้ตุรกีที่บ้านหาเรื่องให้ทำอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้จะมาโยนโบ๊ะบะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวขวดมันจะแตกเอาค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ มันคือซอสที่เอาไว้ทำ chicken tikka masala ค่ะ สามีดิฉัน request อาหารอินเดียแหมเห็นดิฉันทำอาหารได้ไม่ได้แปลว่าทำเป็นทุกสัญชาตินะคะ อันนี้คืออะไร request อาหารอินเดียมาคิดอะไรอยู่ ไม่เคยทำมาก่อนไม่พอนะคะ ไม่เคยกินอีกต่างหากค่ะ เอาวะ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งแต่ว่างานนี้เปิด Google ไปเช็ควิธีทำมีเป็นร้อยๆสูตรแล้วกูจะยึดสูตรไหนดีวะเนี่ย หาทำจริง ๆ เลยค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อันดับแรกก็ต้องมาชำแหละไก่ก่อนละค่ะ ขอเป็นชิ้นๆอ่ะชิ้นชิ้นชิ้นแบบไหนไม่รู้ชิ้นแบบนี้เหรอวะ อาหารอินเดียส่วนตัวดิฉันไม่เคยลองเลยนะคะ แล้วก็ไม่คิดที่จะลองเลยค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันก็จะไม่ค่อยจะมีพรสวรรค์ในการจินตนาการถึงรสชาตินะคะ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง รอบที่สองค่ะ chicken tikka นะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะมีเป็นพวกเครื่องเทศโยเกิร์ตอะไรนั่นนี่ใบกระวงกระวานนั่นเองนะคะ ไม่รู้หรอกค่ะอ่านมาก็เจอประมาณนี้แหละอ่ะเปิดขวดค่ะ ใส่ซอสลงไปค่ะเป็นซอสสำเร็จรูปนะคะ ก็เห็นอยู่แล้วแหละเนาะเออนั่นแหละใส่ไปประมาณสามช้อนนะคะ แล้วก็เติมเกลือไปนิดนึงเพราะว่าตอนที่ชิม base ซอสเนี่ยค่อนข้างที่จะรสชาติอ่อนอยู่บ้าง แต่ก็ไม่รู้หรอกว่ารสชาติจริงๆมันคืออะไรยังไงมาลุ้นกันค่ะ หลังจากนั้นก็ wrap ปิดไว้นะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ให้ทรงให้ซอสเขาเข้านงเข้าเนื้อ ก็มาสไลด์หอมหัวใหญ่นะคะ จะเอาไปทำหอมเจียวค่ะ จริงๆต้องใช้หอมแดงนะคะ ที่จะเอาทำหอมเจียว ไปอ่านจากสูตรมาคือเขาบอกว่าจะต้องใส่หอมเจียวลงไปในตอนที่หมกข้าวด้วยนะคะ แต่หอมเจียวไม่ใช่ แต่หอมแดงมันไม่มี ที่ตุรกีหายากมากๆ มีอะไรกินอันนั้นค่ะ ใช้หอมหัวใหญ่ไปเลย อันนี้คือหอมเจียวรอบที่สองนะคะ เพราะว่ารอบแรกนี่คือไหม้ไปหมดแล้วค่ะ รอบนี้ก็เลยจะต้องมาทำใหม่นะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะว่าสภาพหอมเจียวของดิฉันวันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบไหน บอกเลยว่าทำอาหารได้ไม่ได้แปลว่าทำอาหารเป็นนะจ๊ะ ปกติเขาใส่แป้งทอดกรอบในการทำหอมเจียวนะคะ แต่ดิฉันไม่มีค่ะ ดิฉันใช้แป้งทอดไก่ค่ะ แป้งทอดไก่กรอบค่ะ ประยุกต์ค่ะ ประยุกต์เนาะ adapt adapt ค่ะ ไปที่ Migros นะคะ ไปเจอเขาขายหอมเจียวด้วยนะคะ ว่าจะซื้อมาอยู่แต่ก็คิดว่าเอ๊ะ ก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำเมนูอะไร อ๋อ ตอนนี้คิดออกแล้วค่ะว่าจะสามารถเอาใส่เมนูอะไรได้บ้าง ก็เนี่ยแหละค่ะ เมนู chicken tikka เนี่ยแหละค่ะ ส่วนข้าวนะคะ สามีดิฉัน request เป็นข้าวบริยานี่ค่ะ ก็คือข้าวที่เอาไปหมกกับเครื่องเทศนะคะ ใส่เครื่องเทศได้เท่าที่มีนะคะ ก็จะมีอบเชย มีพริกไทยดำแล้วก็พริกป่นหวานตุรกีนั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปต้มนะคะ ต้มทิ้งไว้แค่ให้สุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตักออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปหมกต่อค่ะ หันกลับมาทำ chicken tikka กันต่อดีกว่าค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอาไก่ที่เราหมักเนี่ยใส่ลงไปในกระทะแล้วก็ผัดให้สุกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผัดไปสักพักนึงก็จะแตกมันนะคะ แต่ไม่ใช่แตกมันจากกะทินะคะ อันนี้ไม่ใช่พะแนงแต่อย่างใดนะคะ อันนี้คือ chicken tikka นะคะ มันจะแตกมันจากโยเกิร์ตค่ะ เพราะว่าในซอสเนี่ยมันมีส่วนผสมของโยเกิร์ต ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผัดจนสังเกตว่าไก่มันเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อย ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำที่ผสมกับซอสที่เราหมักไว้นะคะ เสียดายค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะจนถึงขนาดเจิงเหลิงนะคะ อย่าลืมว่าข้าวของเราเนี่ยสุกมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าใส่น้ำเยอะเกินไปข้าวจะออกมาแฉะนะคะ ใส่แค่พอให้หมกข้าวได้ก็พอแล้วค่ะ หลังจากใส่ข้าวเสร็จแล้วก็เกลี่ยกระจายข้าวให้ทั่วๆกันนะคะ แต่อย่ากดข้าวให้แน่นเด็ดขาดนะคะ จากนั้นก็โรยด้วยหอมเจียวเนี่ยแหละค่ะ หอมเจียวที่ดิฉันเจียวเองเนี่ยแหละค่ะ สภาพก็จะไม่ไหม้นิดนึงนะคะ คนตุรกีเวลาหุงข้าวเขาไม่มีหม้อหุงข้าวนะคะ วิธีนี้ก็จะประยุกต์มาจากคนตุรกีเนี่ยแหละค่ะ ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ใส่เข้าไปบนปากหม้อแล้วก็ปิดฝาเพื่อที่จะทำการอบข้าวไว้ค่ะ เวลาข้าวใกล้จะสุกนั่นเองนะคะ หลังจากข้าวเริ่มสุกนะคะ ก็เริ่มคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะหมกทิ้งไว้อีกประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนตัวดิฉันนะคะ ไม่ต้องสงสัยค่ะ ดิฉันไม่ชอบอาหารอินเดียอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นดิฉันไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้ว่ามันอร่อยหรือเปล่า แต่สามีดิฉันบอกว่า อืม aşkım çok güzel สามีดิฉันชอบค่ะ เออ ก็ถือว่ารอดนะคะ ไม่ได้เททิ้ง ถ้าทำครั้งแรกแล้วรอดแน่นอนว่าครั้งที่สองและครั้งที่สามจะต้องตามมาเร็วๆนี้แน่นอน บ๊ายบายค่ะ